กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Big Gamer Thailand เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ map Squid Game นะครับ เรามาเริ่มเล่นกันเลย เอา เขากดตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ใช่เฉย ถูกเฉยครับ ถูกเฉย เอายาวๆเลย อ้าว ไม่นะ โอ้ มีเด็กอยู่ข้างๆบอกไหม ช่างเหอะ แต่ที่รู้ๆตอนนี้ ผมต้องพิชิตให้ได้ก่อน ไม่รู้จะได้เงินจริงหรือเปล่านะครับ อุ้ย คนนี้เก่งจังอ่ะ ไปต่อเลยพี่ เอ้ย ใช่ถูกเฉย พี่มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว อุ้ย พี่ อ้าว แล้วทำไมผมร่วงอ่ะ ผมร่วงได้ไงอ่ะ โอ้ คนนั้นอะไรเนี่ย มีเรนโบว์อะไรด้วยอ่ะ เขามีเรนโบว์อะไรด้วยก็ไม่รู้ฮะ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร แต่ที่รู้ๆผมจะแถลงข่าวให้ได้ ว่าเขาทำอะไร เจอ มาแล้วครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนเข้ามาแล้ว ทำไมเน็ตอะไร เอ้า เขา reset เขา reset map ครับ เราต้องกระโดดใหม่ อะไรยังไงใหม่เลย
เออใช่
ไม่นะ กด กระโดดตามเพื่อนไป ไม่ต้องคิดอะไรมากยังไง
เอ๊ะ กระจกสีม่วงอันแรกอะ
อะไรยังไง
แล้วก็กระจกสีฟ้า สีม่วงอันแรกแล้วค่อย
ไม่ต้องคิดอะไรยังไงมาก คุณมอสมาด้วยเหรอครับ
ใช่กระจกสีม่วงแล้วค่อยกระจกสีฟ้า
เอาตอนนี้คุณมอสมาด้วยนะครับ
แล้วก็ เอ้า
เอาโอเค งั้นไปทางนี้ <laughs> เพื่อนลงไปเลย ไปเลย ไปเลย ผมแก่แล้ว เฮ้ว่าไง ใครก็ได้ไปทีช่วยด้วย ใครก็ได้ไปที จุ๊บอ่ะ
ใครไปอ่ะ
ผมตายไม่นะ
งั้นผมรออยู่ตรงนี้
คุณรออยู่ตรงไหนเนี่ย
กระจก เนี่ยเห็นผมกระโดดอยู่ไหมอ่ะ
ผมไม่เห็นอ่ะ
นั่นน่ะเนี่ย เนี่ย แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้
โอเค
แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนั้น
เย้ มีคนนำนี่มันดีจริงๆเลย
อ่ะเมื่อกี้เห็นใช่ไหมลูกผ่านแล้วแล้วลูกก็ตกตาย
น้องอย่าดัง เพื่อนใครก็ได้ช่วยไปหน่อย ผมไม่กล้าไปโอเคกระจกสีฟ้า
ตรงนี้กระจกลายอ่ะ ไอตรงเนี้ยพอกระจกสีฟ้าเห็นไหม อ๋อ
สีชมพูเอื้อตาย
สีฟ้า
ผมตายนะครับผมเสียสละให้หมู่บ้านถ้าไม่มีผมหมู่บ้านนี้ก็แพ้ไปนานแล้ว
ไปไปไป
ไปทางไหนแล้ว โอเคทางนี้แล้วทางไหนต่อ ไปไหนต่อโอเค แล้วก็ไปกับเพื่อนตรงนี้แล้วก็มาอีกตรงนี้ ไปเลยเพื่อนไปเลย yes มีคนเสียแล้วอ้าว
ผมยังถึงดอกแรก
เขาเพิ่งเสียสละให้ผมไปอ่ะแล้วผมก็ตายอย่างเงี้ย เอาทางไหนต่อ นี่เหรอมอส
แล้วก็อันนี้
คุณมอส โอเค
แล้วก็อะไร
ความจำดีนะเนี่ยคุณมอส นี่หรือเปล่าคุณมอส
ไอเบคอน ยายา
อ้าวคุณมอส
ผมเสียสละให้
เอาไปเลยใครก็ได้ไปเสียสละที่ผมจะไม่ยอมเสียสละเพราะผมยอมไปหลายรอบแล้ว มั้งเฮ้
ผมตามเพื่อนไปเนี่ยตอนเนี้ย
ช่วย โอเคสวยเพื่อน
สวัสดี
อุ้ยคนนั้นเขาถูก โอ้โห ไปเร็ว อุ้ยถูก เร็วๆเพื่อนไปเลยไปเลย สวยไปเลย
ผมว่าตรง
ไปเลยคนนั้นน่ะไปเลย
<laughs> เห็นผมใช่ไหม
เห็นครับ เห็นใครก็ไม่รู้ลงไปเอ้ยอะตกอ่ะฮะ ฮะ ทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่าสาวเบคอนคนนั้นเขา โกงกติกาเกมเขาโกงสาวเบคอนคนนั้น
โกงยังไงอ่ะ
เขาโกง เพราะว่าเขาขึ้นบนไปเทศสีเขียวๆ มันขึ้นไม่ได้แล้วเขาขึ้นไปได้ไงเมื่อกี้เนี้ย
นี่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ชึบเอาชึบ
คนเสีย
เอื้อตา
ผมเสียสละเดี๋ยวตอนนี้ผมเสียสละเอง
ชึบ
ผมว่าอันนี้
ชึบ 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 ไม่ได้ผมตายอีกแล้วผมตายโคตรบ่อยแล้วครับคุณดู ไม่รู้จะตายอะไรบ่อยขนาดนี้ ไม่เคยตายบ่อยขนาดนี้นะครับเนี่ย ไม่เชื่อไปดูคลิปอื่นๆได้เลย เฮ้
ไป โอ้ยเพื่อนผมเสียสละ
โอเค
ผมเสียสละมาให้เพื่อนหลายรอบนะผมจะไม่เสียสละ
เอื้อ เอื้อเอื้อ
คุณนะที่เสียสละให้เดี๋ยวผมรอ
เจ็บไป ทั้งหัวใจ ทำไม ยังอีก เกินให้เธอหมดแล้วจงคนใจร้ายเอื้อตายอีกแล้ว
อะไรอะ แวบ เฮ้ย
โอ้ย
เรา
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยำเย ตายอีกแล้วอ่ะผมตายโคตรบ่อยเลยครับคุณผู้ดู โอ้ ไม่รู้จะตายบ่อยอะไรขนาดนี้ ผมต้องพิชิตมันให้ได้ ชึบเอาชึบ ชึบ เอาชึบ เขาชึบ ชึบ มาตรงนี้ แล้วก็ไปตรงไหนต่อ
ใครก็ได้
ไปตรงไหนต่อ ไปตรงไหนต่อ ไปตรงนั้นนั่นนั่นนั่นสวยคุณผู้หญิง ไปตรงนี้โอเค ต่อใครก็ได้เสียสละหน่อยผมเสียสละบ่อยแล้วไปเลยไปเลยใครก็ได้ไปเลย สวย ชุบ เอาชุบ
สวย ใครก็สวยบ้าง เฮ้ย
เฮ้ยได้เฉย ไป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  เฮ้ยนี่ได้เฉย
เสียสละ
เฮ้ยนี่ นี่
รอผมด้วย
ไม่ที่จริงมอสไม่ได้เสียสละเลยนะแต่คนเนี้ยเขารู้ก่อน คนนี้เขาไปเลยครับคุณเสียสละหน่อยครับคุณ แม่นที่สุดแล้วครับ หมอดูดวง หมอดูดี
หมอดูสวย
หมอดูดีครับหมอดูดี
หมอดูสวยครับ
หมอดูดีครับเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย อะไรเนี่ย ผมกดโดนอะไรก็ไม่รู้ คุณผู้ดูผมกดโดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยทำไมมันสลับกันแล้วที่หลัง
อ่างผิดโอเค ผมรับตังค์ได้ด้วยนะเนี่ยเกมนี้โคตรดี ว่าแต่เป็นตังค์จริงได้เปล่า
นี่ตรงนี้อันไหนอ่ะ
อันนี้ไงตรงนี้อะไรอ่ะ
ข้างหลังเนี่ยข้างหน้าลูกเนี่ย
ขวา
นี่
<laughs> ผมลืมโทษทีครับคุณมอส ผมเสียสละไม่ คนคนนั้นจะต้องไม่ลืมบุญคุณของผมใช่ไหม ผมอุตส่าห์เสียสละให้เขาเลยนะ เขาน่าจะไม่ลืมบุญคุณของผมมั้ง ขอให้เขาไม่ลืม โอ้ ทำไมผมฉลาดจังวะเนี่ย เออ มันสลับโคตรทึ่งอ่ะ ไป
ตกตาย ตามมาตามมาผมว่า
ผมจำได้อยู่ครับบางอันอ่ะ
นี่ <laughs> เรื่อง ผมจำได้
ก็อย่างนี้เลยนี่
หมดทุกอัน
อย่างนี้หมดเลยเนี่ย
อ่าฮะ มันที่สุด เอ๊ะ จำไม่ได้ พอไปถึงแล้วจะได้อะไรอ่ะ
จะได้ตังไงเห็นข้างบนไหมมันมีรูปกล่องอยู่แล้วก็มีเหมือน5 บาทนั้น
และ
ไปเร็วเพื่อนเสียสละเลยผมเสียสละหลายรอบแล้วขอร้อง ใครก็ได้ไปที ใครก็ได้เสียสละหน่อย อ้าวไปไม่ได้อ่ะ ผมนึกว่าไปได้สักอีก
อุ้ย แล้วอ่ะ เมื่อกี้ผมได้น้ำยาอะไรไม่รู้อ่ะผมกินไปแล้ววิ่งเร็วอ่ะ
เอื้อผมตายอีกแล้ว นี่ผมเปิดกล่องมั่งสิ
แต่มันขยับเองอ่ะตีตูด ตีตูด
ผมไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ผมจะแก้สถานการณ์ยังไง ตอนนี้ขอเล่นแบบจริงจังก่อนนะครับ เพราะว่า ผมโคตรลนแต่ตอนเนี้ย ไม่รู้ไปทางเอ้ยผมลอยได้ เมื่อกี้นี้ผมลอยได้ทุกคนเห็นเหมือนผมเบา เมื่อกี้นี้ผมลอยได้อะโคตรตึงอะโคตรโหดโคตรตึงโคตร number one number god คูก้า เอื้อผมเสียสละอีกแล้ว <laughs> ไม่นะ เอา ยำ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  ยำยำยำมีสติหน่อยสิเอาคุณมอสครับทำไมคุณเงียบจัง ตอนนี้นะครับ คุณมอสเขากำลัง
เคร่งเครียด
โอ้บอกเคร่งเครียดด้วยนะครับ เสียงอะไรคุณ
ที่เหลือก็ซิกแซกซิกแซกหมดเลยเหรอ
ใช่ อันนี้อันไหนอ่ะ เพื่อนช่วยบอกหน่อยอันนี้อันไหน
เยอะ
ไอพวกที่ไม่เสียสละเลยเสียสละมั่งสิ คุณช่วยเสียสละหน่อย คุณอ่ะเป็นผู้หญิงสมควรเสียสละเข้าใจเปล่า ดู
ไอ้เฮลิคอปเตอร์นี้มันใช้มังกร
ไหนอยู่ไหน นี่ เปล่านะไม่ได้ทำอะไร ผมเปล่า
ผมเล่นไม่ได้
ไอ้ผู้หญิงนี่ไม่ได้เอาไอ้นี่แทน อี
ตายบ้างดีคุณผมตายอยู่คนเดียวนี่
อี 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 อีอี อี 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 อ่ะ อ่ะ โอ้
ใครตาม
แม่งไม่ยอมไปกันเลยอ่ะ พี่รู้เทคนิคแล้วมอส
ทำไม
เข้าไปยังไงอะไรยังไงบ้าง
ตามเลยรอผมด้วย
ตอนนี้พี่กำลังตั้งใจขมักเขม้น ชึบ ชึบ ชึบ
ว่าติ๊กแซกหมดเลย
ผมตาย เสียงนี่มาเลย ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินก็ กราบ เอ้ยไม่ใช่ดิ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เอ้ย
ก็เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกิน ก็ฝากช่องคุณมอสเกมมิ่งสปีกเกอร์ด้วยนะครับ
ผมรอ
ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เขาด้วยนะครับช่วงนี้เขาไม่ค่อยลงคลิปเขาลงไม่ค่อยได้บ๊ายบาย
จ้า